สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะกับช่องมาริสา channel เช่นเดิมนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราอยู่กับอ้อดิบนะคะ บอนสีที่กินได้นะคะ แล้วก็อยู่กับ ไม้มงคลต่างๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Black Magic ของเรานะคะ ใบใหญ่ใบโตสีสันสวยงามนะคะดำแบบนี้นะคะ Black Magic นะคะ เป็นไม้ที่น่าเลี้ยงและน่าสะสมมากเลยนะคะ ต้นเล็กๆก็ยังเขียวๆนะคะ และนี่ค่ะก็คือ อ้อดิบของเรานะคะ ที่เราเลี้ยงไว้นะคะ เพื่อนๆเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ และยังสามารถกินได้ด้วยนะคะ อ้อดิบนะคะ เริ่มมีกระแสเริ่มมาแรงเช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาบอกเคล็ดลับและวิธีการเลี้ยงอ้อดิบให้เจริญเติบโตนะคะ และพร้อมมีวิธีสูตรปุ๋ยบำรุงนะคะ ให้เขาได้โตเร็วโตวันยิ่งขึ้นนะคะ แทงหลอดแทงหน่อได้ดีนะ ก่อนที่จะรับชมนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมาริสา channel ด้วยนะคะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นปุ๋ยน้ำนะคะ ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ สิ่งที่เรามีก็คือสิ่งของที่อยู่ในบ้านนะคะ วันนี้เราก็มีน้ำซาวข้าวค่ะเพื่อนๆที่เตรียมกันไว้นะคะ น้ำซาวข้าวที่เตรียมกันไว้นี่ก็ประมาณ 5 ลิตรนะคะ 4-5 ลิตรนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากมายนะคะ มีวิตามินต่างๆนะคะ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เมื่อเรารดน้ำซาวข้าวนะคะ กับต้นไม้เป็นประจำนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างของเขาได้ ดีเลยนะคะ และน้ำซาวข้าวนะคะ วันนี้ที่เราเตรียมมาแล้ว เราก็จะมาผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ช่วยเร่งรากนะคะ เร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้นะคะ มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะ ที่ต้นไม้ต้องการนะคะ เทไปเลยนะคะ 1 ช้อนนะคะ ผสมกับน้ำซาวข้าวค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ และต่อมานะคะ เพื่อนๆก็จะมีส่วนผสมอีก1ตัวนะคะ วันนี้เราจะมีส่วนผสมทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ นี่ก็คือผงชูรสค่ะ ผงชูรสนะคะ ช่วยทำให้พืชมีความแข็งแรงนะคะ พืชทางใบนะคะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตของเราเนี่ยแหละค่ะ ใส่ไป1ช้อนเช่นกันนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เพื่อนๆมีสิ่งนี้อยู่ในครัวเรือนนะคะ ก็สามารถใช้มานำมาใช้กับรดน้ำต้นไม้ของเพื่อนๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ที่กินได้นะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ ที่ปลูกในกระถางนะคะ ใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะนะคะ แต่เราก็ต้องดูว่าความเหมาะสมถ้าปริมาณที่ต้นไม้ที่ปลูกเยอะเราก็เพิ่มปริมาณขึ้นมาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องหมักไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะไปรดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ เคล็ดลับดีๆค่ะ รด 4-7 วันต่อครั้งนะคะสำหรับปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ถ้าเราจะฉีดพ่นทางใบนะคะ เราก็ผสมเข้าไปในน้ำเปล่าด้วยนะคะ เพื่อจะลดความเจือจางค่ะ เสร็จแล้วก็สามารถนำไปฉีดพ่นทางใบให้กับต้นไม้ได้เลยนะคะ ถ้ารดน้ำต้นไม้ในกระถางนะคะ ถ้าเราอยากใช้รดน้ำเยอะนะคะ เราก็ มาผสมกับน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ 10 ลิตรนะคะเพื่อนๆ เทที่เราผสมไว้นะคะ ใส่กับน้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถไปรดน้ำต้นไม้ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ จะใส่บัวหรือว่าใส่แก้วรดในกระถาง 1 แก้วต่อ 1 กระถางนะคะ หรือจะรด ใส่บัวก็ได้นะคะ ไปค่ะ เราไปรดน้ำต้นไม้กันได้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นอ้อดิบนะคะที่ปลูกใส่กระถางไว้นะคะกำลังแทงหลอดแทงหน่อออกมานะคะ นี่เลยค่ะ ใบของเขาจะมีความแข็งแรงนะคะเจริญเติบโตได้ดี มากเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเริ่มแทงออกมาแล้วนะคะ อ้อดิบนะคะสามารถปลูกได้ทุกที่นะคะไม่ว่าจะเป็นในกระถางนะคะแต่สิ่งหนึ่งสำหรับอ้อดิบก็คือขาดน้ำไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเขามีน้ำอยู่เขาจะเร่งการเจริญเติบโตได้ดีนะคะ นี่ค่ะปุ๋ยสูตรที่เราเตรียมไว้นะคะเรารดน้ำได้เลยนะคะ รดน้ำช่วงเช้าก่อน9 โมงเช้านะคะตอนเย็นก็คือหลัง4 โมงเย็นลงไปนะคะ จะเห็นผลดีมากภายใน1 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆนี่นะคะรดไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ้อดิบนะคะหรือไม้มงคลไม้พืชต่างๆนะคะเราก็สามารถรดไปได้เลยนะคะ เสน่ห์จันแดงหรือว่าเสน่ห์จันโกเมนนะคะ รดไปให้ชุ่มๆได้เลยนะคะ หรือว่าจะใช้ฉีดพ่นทางใบนะคะกับ บอนสีเบบีของเรานะคะเพิ่มความแข็งแรงให้กับ ใบและลำต้นเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ออกไปหลายต้นอยู่นะเนี่ย
ฉีดพ่นไปได้เลยค่ะต้นไม้เบบีของเรานะคะไม่เป็นอันตรายแน่นอนค่ะ
เยอะหมดแล้ว
จะเป็นบอนสีบ้านๆของเราก็ฉีดพ่นไปได้เลยนะคะ เป็นสารอาหารทางใบและทางดินได้ดีนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆเป็นแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ